รับฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน ในตอนต้นนี่เป็นการศึกษากรรมฐานทั่วไปก่อน แล้วก็ตอนปลายจึงจะพูดถึงมโนยิทธิคือวิธีสมาทาน เมื่อวานนี้ได้พูดมาถึงปีติ อาการของปีติห้าอย่างผ่านไป นั่นคือหนึ่งขนพองสยองเกล้า สองน้ำตาไหล สามร่างกายโยกโครง สี่เต้นตัวเต้นคล้ายๆกับปลุกพระหรือตัวลอยบนอากาศ ห้ามีอาการซาบซ่าน รวมความว่าอาการทั้งห้าอย่างนี้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเกิดกับคนทุกคน บางท่านอาการของปีติจะไม่สัมผัสเลย แต่ว่าจิตเขาสามารถเข้าที่ปีติได้ บางคนอาการของปีติห้าอย่างนี้ จะเข้าสัมผัสแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง คนที่จะสัมผัสกับปีติห้าอย่างและใช้เวลานาน ก็คือพวกปรารถนาพุทธภูมิ ท่านที่ปรารถนาพุทธภูมิถ้ามีกำลังสูงขึ้นก็มีบารมีสูงขึ้นใกล้จะเต็ม จะต้องสัมผัสกับปีติทั้งห้าอย่างนี้ทุกอย่างและมีอาการสูงมาก ฉะนั้นอาการของปีติผ่านไปนี่เป็นการศึกษากรรมฐานในตอนต้นนี่นะ ตอนเอาวันนี้ที่เท่าไหร่ บัญชา23 วันนี้23สิงหาคม2532จะบอกไว้บางทีก็ลืม วันนี้ก็จะพูดถึงลีลาของฌาน คำว่าฌานนี่มีสองอย่างคือรูปฌานและอรูปฌาน รูปฌานมีสี่คือฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ อรูปฌานมีสี่คือหนึ่งอากาสานัญจายตนะ สองวิญญาณัญจายตนะ สามอกินจัญญายตนะสี่เนวสัญญานาสัญญายตนะ วันนี้ก็ถ้าโอกาสมีพอก็จะขอพูดเฉพาะรูปฌานก่อน คำว่าฌานที่หนึ่งหรือปฐมฌาน อันนี้ขอใช้หลักวิชาหน่อยนะบางทีจะรำคาญหลักวิชานี่ ก็ต้องขออภัยเพราะมีความจำเป็น คำว่าปฐมฌานคือฌานต้นได้กับฌานที่หนึ่งมีองค์ห้าอย่าง คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ในก็หมายความว่าถ้ากำลังใจของเราเข้าถึงปฐมฌาน อาการห้าอย่างยังมีครบถ้วนหนึ่งวิตก นึก สองวิจารใคร่ครวญ สามปีติความอิ่มใจ สี่สุขมีความสุขยอดเยี่ยม ห้าเอกคตามีอารมณ์เป็นหนึ่ง คำว่ามีอารมณ์เป็นหนึ่งหมายถึงว่ามีอารมณ์ไม่เคลื่อนไหว จิตจะทรงตัวคำใช้คำภาวนาและลมหายใจเข้าออกอยู่เป็นปกติไม่เคลื่อนไหว แม้จะมีเสียงเข้ามารบกวนจิตก็ไม่เคลื่อนไหวไปตาม ขออธิบายคำว่าวิตกวิจารปีติสุขเอกัคตา คำว่าวิตก หมายถึงการนึกที่จะรู้ลมหายใจเข้าออก นึกจะรู้คำภาวนา วิตกนะ นึกว่าตอนนี้ไปเราจะรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ตอนนี้ไปเราจะภาวนาอันนี้เป็นวิตก พอถึงวิจาร จิตก็เข้าไปรับทราบเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออก เวลานี้ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้น และการภาวนาของเราภาวนาครบถ้วนถูกต้องไหมอันนี้เป็นวิจาร พอถึงปีติได้แก่ความอิ่มใจมีความชุ่มชื่นเบิกบาน อิ่มเอิบไม่อยากจะเลิกมีความ แล้วก็ต่อไปก็มีความสุขสุขก็มีความสุขสดชื่นนี่มันจะมาพร้อมกัน พอเข้าถึงปีติมีความอิ่มใจและความสุขก็เกิดมันไม่ห่างกัน เมื่อมีความสุขเกิดขึ้นอาการทรงตัวของจิตก็มีขึ้นทันที นั่นหมายความจิตมีการทรงตัวจิตมีความสุขจิตมีความแน่วแน่ มีการทรงตัวในคำภาวนาและพิจารณาตามที่เราต้องการ วิธีการสังเกตฌานที่หนึ่งที่เข้าถึงเรา ขณะใดถ้าจิตเข้าถึงฌานที่หนึ่ง เวลานั้นจิตจะไม่รำคาญในเสียง อันนี้เป็นที่สังเกตนะ เสียงภายนอกสมมติว่าเราเจริญที่บ้าน อาจจะมีเสียงวิทยุอาจจะมีเสียงโทรทัศน์อาจจะมีเสียงคนเสียงสุนัขอะไรก็ตาม เสียงทุกอย่างฟังรู้เรื่องหมด ฟังได้ครบถ้วนทุกอย่าง แต่ได้ว่า จิตไม่รำคาญในเสียง สามารถทรงคำภาวนาไว้ได้รู้ลมหายใจเขาออกได้ ในระยะนั้นขอทุกคนโปรดทราบว่าเวลานั้นจิตเข้าถึงฌานที่หนึ่ง เราได้เวลาฝึก ขณะที่ฝึกจริงๆเนี่ยการทรงจิตเป็นฌานมันจะไม่นานนัก จิตจะทรงฌานได้ชั่วครู่หนึ่งประเดี๋ยวหนึ่งถ้าใหม่ๆอาจจะประเดี๋ยวเดียว สักประเดี๋ยวเดียวจิตก็คลายตัวลง ถ้าจิตเข้าถึงฌานตอนนี้จิตจะไม่มีอารมณ์คิด อันนี้เป็นข้อสังเกตนะ ถ้าจิตเข้าถึงฌานจริงๆเวลานั้นจะมีทรงตัวเป็นหนึ่งจะไม่มีอารมณ์คิดอย่างอื่น แต่ว่าการแนบแน่นสนิทยังไม่มีในปฐมฌานจะมีอารมณ์เบาๆมีจิตสบายๆมีอารมณ์สดชื่นมีความเอิบอิ่มมีความสุขยังไม่แนบแน่นนัก แต่เมื่อถ้าจิตลดลงมา ถึงอุปจารสมาธิจิตยังสบายอยู่ที่มีอารมณ์คิดอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้าจิตไม่มีอารมณ์คิดแต่เราไม่แล้วก็ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน อันนี้ก็จะขอแนะนำลักษณะของฌานให้ทราบก่อนถ้าพูดอย่างอื่นแล้วมันจะกลัวเกินไปฟังไม่เข้าใจ ต่อไปจิตจะเข้าถึงฌานที่สอง แต่เวลาภาวนาจริงๆอย่าบังคับนะว่าจิตจงเข้าถึงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่อย่าบังคับ ถ้าคิดบังคับแบบนั้นจะตกอยู่ในท่าเป็นท่าของนิวรณ์ห้าประการคืออุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน คือให้ปล่อยไปตามสภาพของจิต ในเมื่อจิตมีการทรงฌานอยู่เรื่อยๆหลายๆวันอาจจะเป็นเดือนก็ได้ ทรงปฐมฌาน พอถึงปฐมฌานแล้วประเดี๋ยวเดียวจิตก็ลดลง ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าต้องการให้จิตทรงตัวนานๆต้องมีการฝึกการทรงตัว นั่นหมายความมีการบังคับอารมณ์ ให้นับ1 ถึง 10นับ1 ถึง 15นับ1 ถึง 20นับ1 ถึง 25นับ1 ถึง 30นี้เป็นต้น หรือว่าจะใช้ขยับนิ้วมือก็ได้หรือวัตถุก็ได้หรือนึกในใจก็ได้ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่ง ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสอง ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสามเป็นต้น ที่แรกเอาน้อยๆก่อน ตั้งใจว่าขณะที่นับ1 ถึง 10นี้เราจะไม่ยอมให้ลมอื่นเข้ามาแทรก ต่อไปก็นั่งก็ได้นอนก็ได้นับหายใจเข้าใจออกนับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ แต่บางครั้งถ้ามันยังไม่ถึง10มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกเราจะเริ่มต้นใหม่ให้มันเข็ด ถ้าถึง10ไม่ได้ พอถึง10แล้วถ้าจิตมันเริ่มเครียดก็คลายตัวเลิกเสีย ทำอย่างนี้ต่อไปไม่เกินเดือนถ้า1 เดือนไปแล้วมันจะนับถึง100จิตไม่ไปไหน ถ้าได้อย่างนี้แล้วก็ถ้าเวลาทำสมาธิจิตทรงฌานจิตจะทรงได้นาน นั่นเป็นอาการของฌานที่หนึ่งตอนนี้อาการของฌานที่สอง อาการอารมณ์องค์การอาการของฌานที่สองนี่มีองค์สาม คือมีปีติมีสุขมีเอกคตา ฌานที่สองนี่มีองค์สามมีลักษณะสามอย่างองค์คือลักษณะ ตัด วิตกวิจารทิ้งไป คำว่าตัดนี่เราจะไปตัดเองนะต้องให้สมาธิตัด ทำไปทำไปสมาธิตัดวิตกวิจารทิ้งไปเหลือแต่ปีติสุขเอกคตา อาการที่ตัดไม่ใช่อะไรเขาทำภาวนาไปภาวนาไปจิตทรงปฐมฌานอยู่ ต่อไปจิตมีอารมณ์สูงขึ้นมีความมั่นคงยิ่งขึ้น มากขึ้น ตอนนั้นเราจะมีความรู้สึกว่าลมหายใจเข้าออกที่เรานึกอยู่ หรือว่าคำภาวนาที่เรานึกอยู่อันจะหายไป จะไม่ปรากฏลมหายใจเข้าออกไม่ปรากฏคำภาวนาแต่ความจริงร่างกายหายใจนี่รู้ แต่ตัวที่คิดถึง ลมหายใจนี่หายไป ตัวภาวนาก็จะหายไป แต่จะมีจิตใจชุ่มชื่นเยือกเย็นเบิกบานมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น มีอารมณ์แนบแน่นเป็นหนึ่งมากขึ้นมีจิตทรงตัวสูง อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สอง แต่ว่าอาการที่อาการของฌานที่สองนี่จะสังเกตได้ว่าภาวนาหายไป คือภาวนาไปภาวนาไปภาวนาไปในที่สุดรู้ลมหายใจเข้าออกด้วย ในที่สุดคำภาวนาหาย เหลือแต่ความชุ่มชื่น อาการอย่างนี้ก็เกิดกับคนเกือบทุกคนมีอาการเหมือนกันไม่เกิดทุกคนกับคนที่ได้ฌานสองถึงฌานสอง แต่อาการอย่างหนึ่งมันปรากฏพอมีความรู้สึกตัวจิตลดลงมา จากฌานถึงอุปจารสมาธิ ตอนนี้เกิดตกใจคิดว่าเราหลับไปได้ยังไงเผลอไปไม่จะภาวนาว่าพุทโธก็ภาวนาไม่ถูก ใหม่ๆไม่จะเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ความจริงให้ทราบว่าขณะที่จิตไม่รู้ลมหายใจเข้าออกคือไม่ได้หายใจไม่ได้จับจิตรับทราบ ลมหายใจยังปรากฏ แต่ว่าจิตไม่ได้ภาวนานั้นไม่ใช่หลับ มีการชุ่มชื่นแบบนั้นมีความสุขมากขึ้นมีการทรงตัวมากขึ้นของจิตมีเป็นหนึ่งมากขึ้น อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สอง ต่อไปก็เป็นอาการของฌานที่สาม อาการของฌานที่สามนี่จะตัด องค์ของฌานไปอีกหนึ่งตัดปีติ ตัดปีติทิ้งไปเหลือแต่สุขกับเอกคตา คือความชุ่มชื่นความเอิบอิ่นต่างๆเบิกบานจะหายไป เหลือแต่ความสุขเยือกเย็นถ้าจะว่าความเป็นความสุขแห้งๆก็เป็นได้นะ มันเป็นความสุขแต่ว่ารู้สึกไม่ชุ่มชื่นอย่างก่อนแต่ว่าสุขมาก มีจิตมีสุขสดชื่นมีความสบายใจแต่ว่าอารมณ์เป็นหนึ่ง นี่ให้สังเกตลมหายใจเขาออกกับทางกาย ถ้าจิตเข้าถึงฌานที่หนึ่ง ลมหายใจเขาออกจะเรียบดีกว่าปกติ พอจิตเข้าถึงฌานที่สองลมหายใจจะเบาลง เบาลงกว่าฌานหนึ่ง พอถึงฌานที่สามเนี่ยลมหายใจจะเบามาก แล้วก็ตัดความสุขไปจะมีอาการทางกายเราจะนั่งก็ดีเราจะนอนก็ดีเวลานั้น จะมีอาการร่างกายตึงเป้งคล้ายๆกับปักหลักปักแน่นๆหรือมีใครเข้ามัดร่างกายไม่ขยับตัว จะมีอาการทรงตัวนั่นจิตจะเป็นหนึ่งแน่วแน่มาก แล้วหูจะได้ยินเสียงภายนอกน้อยๆจะเบาลง เสียงภายนอกที่ยินชัดเจนมากแต่จะเบาลง แม้ใครจะทำเสียงดังตึงตังโครมครามขนาดไหนจิตจะไม่หวั่นไหว อย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สาม ต่อไปก็อาการของฌานที่สี่ ฌานที่สี่เนี่ยตัดสุขทิ้งไปอีก ให้ไปอารมณ์ตัดเองนะไม่ใช่เราตัด ทำไปทำไปมันก็ตัดเอง ตัดสุขทิ้งไปเหลือแต่เอกคตา แล้วก็เพิ่มอุเบกขาคือวางเฉยเข้ามาเอกคตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่ง และเพิ่มอุเบกขาเข้ามาคือวางเฉย อาการของฌานที่สี่ที่จะปรากฏกับเราครั้งแรก ก็ยังมีความรู้สึกว่าเพื่อเวลาเพื่อหายใจรู้ลมหายใจเข้าออกกับภาวนานี่ ไอ้คำภาวนาเนี่ยมันหายไปมาตั้งแต่ฌานที่สอง แต่การรู้ลมหายใจเข้าออกยังมีอยู่ ถ้าพอถึงฌานที่สามการรู้ลมหายใจเข้าออกเบาลง พอถึงฌานที่สี่การรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ปรากฏ จะมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้หายใจ แต่ก็จงอย่าลืมว่าร่างกายต้องหายใจเป็นปกติ ถ้าไม่หายใจมันก็ตาย แต่ว่าที่เราจะรู้สึกว่ามันไม่หายใจนั้นมีอารมณ์เป็นหนึ่งขึ้น เขาพูดตรงนี้ก่อน ฌานที่สี่ท่านจัดเป็นสองระดับคืออย่างหยาบก็อย่างละเอียด สำหรับฌานหนึ่งสองสามนั้นจัดสามชั้นหยาบกลางละเอียดหยาบกลางละเอียดหยาบกลางละเอียดเหมือนกัน พอถึงฌานที่สี่ตัดเป็นสองชั้นคือหยาบกับละเอียด อันดับแรกจะไม่มีความรู้สึกว่ามีร่างกายหายใจ จิตจะแน่วแน่มีแรงทรงตัวเฉยๆ แต่ความรู้สึกทางใจจะสว่างโพลงมากไม่มืดนะจะสว่างจ้าภายใน มันจะมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกตัวเต็มที่สว่างไสวมาก แต่เรื่องภายนอกไม่รู้เรื่อง ถ้าเป็นฌานที่สี่อย่างหยาบ เครื่องขยายเสียงที่ดังมากๆถ้าเขาวางลำโพงไว้ใกล้ๆจะได้ยินเสียงแว่วนิดเดียว เหมือนกับเสียงที่ไกลมากแว่วๆน้อยๆพอเข้าถึงฌานที่สี่ละเอียดจะไม่ได้ยินเสียงเลย ในช่วงนั้นให้สังเกตว่าหนึ่ง หูไม่ได้ยินเสียงภายนอกทั้งหมด รายการในสองเรื่องราวต่างๆภายนอกแม้แต่มีอะไรมาสัมผัสกายเราจะไม่รู้เรื่อง รายการที่สามจะมีจิตแน่วแน่มาก รายการที่สี่ภายในใจจะมีความรู้สึกสว่างโพลงมีจิตทรงตัวสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มาก เหมือนกับคนตื่นอยู่ในที่สว่าง นั่นนี่เป็นอาการของฌานที่สี่ นี่ถ้าจะถามว่า ถ้าเป็นทำไมอาการจะเป็นอย่างนั้น ก็ต้องขอตอบว่าตามปกติไอ้จิตกับร่างกายเนี่ยไม่มีการสัมผัสกับประสาทจิตกับประสาทสัมผัสกัน อย่างยามปกติจิตกับประสาทสัมผัสกันเต็มกำลัง พอถึงฌานที่หนึ่ง จิตจะห่างจากประสาทนิดหนึ่ง ฉะนั้นหูจึงได้ยินเสียงแต่ว่าจิตไม่ยอมรำคาญในเสียง พอถึงฌานที่สองจิตจะห่างจากประสาทมากไปอีกหน่อยหนึ่ง พอจิตเข้าถึงฌานที่สามจิตจะห่างจากประสาทมากขึ้นไปแต่ว่ายังมีการเกาะเล็กน้อย พอถึงฌานที่สี่นี้จิตจะไม่เกาะประสาทเลย ในเมื่อประสาทของร่างกายจะสัมผัสอะไรมันก็ช่างมันไม่ยอมรับทราบ เป็นว่าแยกกันเด็ดขาดฉะนั้นการใช้กำลังของจิต ถ้าจะท่องเที่ยวไปในภพต่างๆอย่างไปโลกไปจันทร์โลกพระอังคารไปดาวดึงส์ไปสวรรค์ไปพรหมไปไหนก็ตามอันนี้เป็นกำลังของฌานที่สี่ คือจิตกับประสาทแยกกันเด็ดขาดร่างกายจะนั่งอยู่สภาพแบบไหนมันก็ปล่อยไปมันก็ไปเที่ยวของมันตามชอบใจ เอาวันนี้ว่ากันถึงเรื่องของฌานก็พอดีหมดเวลา ต่อนนี้ไปก็ขอแนะนำในการประพฤติปฏิบัติในมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิวันนี้ที่เป็นคนเก่ามากแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ก็สำหรับญาติโยมที่มาใหม่ ให้จำว่าให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ ความจริงมโนยิทธินี่มีคำภาวนาเยอะและมีลีลาการปฏิบัติหลายแบบ เรียกว่าหลายสิบแบบ ก็สุดแล้วแต่คณาจารย์ที่ท่านจะเห็นสมควรองค์ไหนจะใช้แบบไหน ผลก็เหมือนกันคือท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้มีความเป็นทิพย์ อันดับแรกให้ใช้คำภาวนาว่านะมะปะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ แต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะภาวนา ให้ตั้งใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเสียก่อนในอุทุมปริปกาสูตร ท่านแนะนำบอกว่าก่อนภาวนาให้ทุกคนแผ่เมตตาไปจากในจักรวาลทั้งปวง ทำความรู้สึกให้นิ่มนวลเยือกเย็น หมายความเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก ไม่มีบุคคลคนใดไม่มีสัตว์ตนใดในโลกที่เราจะประกาศเป็นศัตรู เราจะมีเมตตาความรักมีกรุณาความสงสาร ถ้าสัตว์ทั้งโลกหรือบุคคลทั้งโลกผู้ใดมีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยเขามีความสุข ถ้าตั้งใจอย่างนี้อารมณ์จะเย็น หลังจากนั้นก็ให้ระงับนิวรณ์5ประการ คือ1ความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เอากันเฉพาะเวลาเจริญกรรมฐาน2อารมณ์ไม่พอใจ3ความง่วง4จิตฟุ้งซ่านเกินไป5สงสัยในผลการปฏิบัติ วิธีระงับก็ไม่มีอะไรนอกจากจะคิดว่าเราจะรู้ลมหายใจเข้าออกก็รู้คำภาวนาอันนี้ก็ระงับมันเอง ต่อไปก็ใช้คำภาวนาว่านะมะปะทะคู่ควบคู่กับลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ เอาตามนี้นะ แต่ว่าเวลาที่ให้ใจเข้าใจออกก็ดีภาวนาก็ดี ขอญาติโยมทุกคนจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตจะฟุ้งซ่าน ให้ตั้งใจรู้ลมเข้ารู้ลมออกกับคำภาวนาควบคู่กันไป ถ้าบังเอิญจิตมันเผลอ ขณะที่ภาวนาอยู่รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่จิตมันเผลอ ไปคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เราก็เริ่มต้นของเราใหม่ ในตอนแรกญาติโยมพุทธบริษัทจะต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน เพราะทิพยญาณนี่เป็นญาณเบื้องต้นคำว่าทิพยจักขุญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ เป็นจิตใจเป็นทิพย์ คำว่าตาเป็นทิพย์เขาเรียกทิพเนตร ผู้ที่มีทิพเนตรได้ต้องเป็นเทวดาต้องเป็นนางฟ้าหรือพรหมเพราะร่างกายเป็นทิพย์ตาท่านก็เป็นทิพย์ ตอนนี้เราเป็นคนมีตาเป็นทิพย์ไม่ได้ต้องใช้ใจเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพยญาณ ซึ่งแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ ฉะนั้นขอญาติโยมทุกคนให้นึกว่าเราต้องการความรู้สึกทางใจอย่างเดียว นึกความเป็นทิพย์จะเกิดขึ้นยังไม่ใช่เวลาที่ภาวนา ต้องเป็นเวลาที่ครูเข้ามาแนะนำเวลาที่ถึงเวลาแล้วครูจะให้ภาวนาเพียงแค่10 นาทีเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นถ้ามีคนเข้าไปนั่งกลางวงแล้วนั่งข้างหน้า เพื่อทราบว่าคนนั้นจะเข้าไปแนะนำตอนนั้นขอญาติโยมทั้งหมดเลิกภาวนาทันที และก็ไม่สนใจกับลมหายใจเขาออกลมหายใจเขาออกก็ทิ้ง คำภาวนาก็ทิ้งไม่เอาแล้วเลิกกัน ก็แต่ว่าเอาใจเข้าไปรับฟังตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ขณะที่เอาใจเข้าไปแนะฟังคำแนะนำของผู้แนะนำในการตัดกิเลสตอนนี้จิตจะสะอาดจากกิเลส คือจิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสจึงมีอารมณ์ใจเป็นทิพย์ เมื่อมีเขาเห็นว่ามีอารมณ์ใจเป็นทิพย์เขาก็จะเลิกแนะนำเขาจะหันมาถาม ว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่าลืมว่าคำถามเขาถามทั้งเทวดานางฟ้าพรหมและพระอริยเจ้าที่ท่านสงเคราะห์ เขาถามถึงความรู้สึก ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัว ถ้ากลัวผิดนะมันจะผิดเลย ให้เชื่อมั่นในใจว่าความรู้สึกครั้งแรกถูกต้องตามความเป็นจริงเสมอ แล้วก็ไม่ต้องกลัวผิดผิดเขาบอกให้ ต่อไปก็จะถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วก็ตอบเขาตามความรู้สึกแล้วต่อไปเขาจะถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวเสียอะไร ตอนนี้การได้ความเป็นทิพย์ของจิตจะมีกำลังไม่เท่ากัน ท่านที่มีจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกของจิตแต่จิตไม่เห็นภาพ ท่านที่มีจิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกของจิตแต่จิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก ท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดมีความรู้สึก จิตมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพมีฌานการชัดเจนแจ่มใสมาก อันดับแรกขอทุกคนหวังตั้งใจเชื่อความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญ ในเมื่อท่านทำได้อย่างนี้แล้วอันดับแรกครูก็จะพาไปที่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน ไปนมัสการพระพุทธเจ้าที่นั่นพระจุฬามณีนี่เป็นที่เก็บพระเขี้ยวแก้วกับผมของพระพุทธเจ้าทุกองค์ ไปที่นั่นจะพบพระพุทธเจ้าจะพบพระอรหันต์จะพบเทวดากับและพรหม หลังจากนั้นที่มีกำลังใจดีมากมีความเข้มข้นเข้มแข็ง เขาก็จะแนะนำไปสู่นิพพาน นี่สำหรับคนใหม่สำหรับคนเก่า คนเก่าครูก็จะซักซ้อมการซักซ้อมก็หวังว่าหวังต้องการให้มีการคล่องตัวมีการทรงตัว คนเก่าเมื่อขณะที่เลิกฟังนักฟังคำแนะนำแล้ว อันดับแรกเข้าถึงจุดแรกที่นั่ง ให้นึกถึงกำลังใจคิดว่าร่างกายนี้ไม่ช้ามันก็ตาย ถ้าจิตใจหรือวิญญาณออกจากร่างเสร็จแล้วมันก็เป็นของที่ชาวบ้านเขาทิ้ง ร่างกายคนตายไม่มีใครอยากได้ มันก็มีคุณค่าต่ำกว่าท่อนไม้ที่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการ ตรงความว่าการเกิดของเราเราเกิดเพื่อตาย และการเกิดในครั้งนี้ก่อนจะตายมันมีสุขหรือมีทุกข์ ก่อนจะตายเนี่ยมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความหนาวเกินไปก็ทุกข์ความร้อนเกินไปก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข์ ในเมื่อร่างกายมันเกิดมาเพื่อทุกข์อย่างนี้ทุกชาติเราจะเกิดทำไมต่อไปอีก การเป็นมนุษย์มันเต็มด้วยความทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก การเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือพรหมนึกดูมันมีความสุขจริงๆได้ความสุขขึ้นการเป็นเทวดานางฟ้าสุขไม่นานเมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ทุกข์ใหม่ เราหวังต้องการนิพพานอย่างเดียวคือมีความสุขไม่ถอยหลังสุขตลอดกาล หลังจากนั้นก็ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเอาจิตใจของท่านไปตั้งไว้ที่นิพพาน กำหนดพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนแจ่มใสตามกำลังถ้าเป็นอย่างนี้นะ เวลาที่ครูเข้าไปซักซ้อมในการในความในทิพยานก็ดี ในการระลึกชาติก็ดีจะมีการคล่องตัวมาก อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทตรงนี้ไปขอโทษท่านทุกท่านหันหน้าไปทางพุทธรูป ตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน